ถ้าเราให้ความสำคัญทั้งในทางด้านทฤษฎีและทางด้านการปฏิบัติตามความเหมาะสม เราก็จะเห็นว่ามันจะมีประโยชน์กับเรามาก เปลือกส้มก็ไปทำยาได้ ผลของส้มอิ่มท้องมีรสชาติที่อร่อย และเมล็ดของส้มก็สามารถนำไปใช้งานต่อได้ ไปปลูกต้นใหม่เพื่อที่จะได้ออกดอกออกผลใหม่ครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ซาบซึ้งในรสพระธรรมอย่างยิ่ง ถ้าเรานำทฤษฎีและปฏิบัติมาใช้อย่างเหมาะสม เราก็มักจะได้ยินกันบ่อยๆ ที่คนในสังคมชอบเปรียบเทียบระหว่างพระป่าที่จะเน้นปฏิบัติอย่างเดียว แล้วก็พระในเมืองที่จะเน้นศึกษาแต่ทฤษฎีอย่างเดียว ต่างฝ่ายต่างก็จะพูดถึงความสำคัญในการปฏิบัติของตน ไม่ว่าจะปฏิบัติอย่างเดียวไม่สนใจทฤษฎี หรือจะสนใจเรียนแต่ทฤษฎีอย่างเดียวไม่ให้ความสนใจในเรื่องของการปฏิบัติ วันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบให้ฟังถึงความสำคัญของทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ โดยจะใช้ผลส้มตรงนี้เป็นสื่อในการที่จะอธิบายเห็นว่าทั้งทฤษฎีและก็การปฏิบัตินั้นจะมีความสำคัญอย่างยิ่งทั้งสองอย่าง เรามาเริ่มกันเลยครับ จะว่าไปทั้งทฤษฎีและปฏิบัติก็ไม่ได้มีความสำคัญเฉพาะในเรื่องของการปฏิบัติธรรม หลายๆอย่างในชีวิตประจำวันของเราก็ต้องอาศัยในเรื่องของทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่นการเล่นกีฬา นักกีฬาเตะบอลก็แล้วกันที่เล่นบอลเก่งๆนะครับ นักกีฬาที่เล่นบอลเก่ง ถ้าไม่รู้ทฤษฎีเขาก็จะไม่รู้ว่าเขาควรจะบริหารร่างกายยังไง ควรจะทานอาหารแบบไหนนะครับที่จะทำให้สุขภาพร่างกายเขาแข็งแรง หรือนักวิทยาศาสตร์การกีฬาจะรู้ว่าต้องกินข้าวแบบไหน ต้องบริหารร่างกายส่วนไหน แต่ก็อาจจะไม่ค่อยออกกำลังกาย และก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งยังไงให้วิ่งเร็ว จะต้องใช้เทคนิคยังไงในการเล่นกีฬาให้เก่งนะครับ แต่ถ้ามีนักกีฬาคนหนึ่งที่รู้ทั้งทฤษฎีและรู้ทั้งปฏิบัติ เขาก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในทางด้านการกีฬาของเขาเป็นอย่างมากนะครับ เช่นเดียวกับโลกของทางธรรม ทีนี้ในแง่ของผลส้มนะครับที่ผมมีอยู่ตรงนี้ ถ้าเรามองในแง่ของทฤษฎีเนี่ยเราบอกว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยอยากจะหาแต่แก่นแท้ เปลือกนอกมันเป็นแค่เรื่องของผิวเผินทฤษฎีมันไม่ได้มีความสำคัญอะไรนะครับ ก็จะแกะเปลือกแล้วก็ทิ้งเปลือกไปนะครับ แล้วก็จะหาแก่นนะครับ ตรงนี้ก็จะขาดประโยชน์ไปอย่างหนึ่งละ เพราะว่าเปลือกนอกนั้นจริงๆแล้วก็เอาไปทำยาได้ เอาไปตากแห้งได้นะครับ หรืออย่างขนมที่เรากินกันอยู่ในปัจจุบันก็จะมีนะเปลือกส้มตากแห้งนะครับ แล้วก็เปรี้ยวๆแก้อาเจียนแก้คลื่นไส้หรือเอาไปทำยาอย่างอื่นได้ ก็จะเสียประโยชน์ไปอย่างหนึ่ง พอเข้าไปในเปลือกส้มไปเห็นลูกส้มนะครับ ลูกของผลส้ม ก็จะเห็นเยื่อใยของมัน ก็จะมองว่าอันนี้ก็ยังเป็นทฤษฎี ก็จะแกะเยื่อของมันแล้วก็ทิ้งนะครับ พอแกะเปลือกผลส้มเข้าไปอีก ก็จะมีเปลือกชั้นใน ก็จะเห็นว่าอันนี้ก็ยังเป็นเปลือกก็ทิ้งไปอีก พอไปเห็นเม็ดส้มเมล็ดส้มที่จะเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า pulp นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ห่อหุ้มน้ำส้มไว้นะครับ ก็จะมองเห็นน้ำข้างใน ก็จะแกะเปลือกแล้วก็ทิ้งอีก แล้วก็จะพยายามหาแก่นหาน้ำมันอีก เมื่อแกะเม็ดเล็กที่ห่อหุ้มน้ำไว้ ก็จะเห็นว่าน้ำมันไหลละลายออกไป ก็จะหาแก่นไม่เจอ ก็หาไปอีก ก็ไปเจอเม็ดส้มนะครับ พอเจอเม็ดส้มก็แกะดูอีก ก็หาแก่นมันอีก ก็เปลือกของเม็ดก็ทิ้งไปอีก ทีนี้เม็ดส้มนั้นก็ไร้ประโยชน์นะครับ เอาไปปลูกก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ทีนี้ความสำคัญว่าถ้าจะมองหาแต่การปฏิบัติอย่างเดียว หาแก่นอย่างเดียวนะครับ ก็อาจจะผิดพลาดหลงไปอย่างครูของเจ้าชายสิทธัตถะ ตอนที่พุทธบรรลุธรรมและกลับไปอยากจะสอนครูของท่านนะครับ ให้รู้ถึงอริยสัจนะครับ การหลุดพ้นจากระบบ ก็สายเกินแก้ที่ครูและก็อาจารย์ของท่านทั้งสองนะครับได้สิ้นชีวิตไปแล้วนะครับก็ไม่ได้มีโอกาสได้ฝึกทฤษฎีไม่มีโอกาสที่จะได้รับฟังว่าความไม่เที่ยงเป็นยังไงนะครับความเกิดดับเป็นยังไงความไม่มีตัวตนอะไรต่างๆไม่สามารถเข้าถึงความหมายที่แท้จริงของการหลุดพ้นออกจากระบบสมมุติทีนี้ก็ไปเกิดเป็นพรหมนะครับชั้นสูงเลยทีเดียวทีนี้พอสิ้นสุดจากพรหมลงมาแล้วถ้าเกิดมาในสมัยที่มีผู้รู้มีพุทธะเกิดขึ้นก็อาจจะจังหวะดีบุญดีโชคดีได้รับฟังแล้วก็ได้หลุดพ้นแต่ถ้ากลับมาเกิดในสมัยที่ชาวโลกมีความเสื่อมก็อาจจะต้องเสี่ยงกับการเวียนว่ายตายเกิดลงนรกไปเป็นสัตว์เดรัจฉานขึ้นสวรรค์แล้วก็ไปเป็นสัตว์ในภพภูมิอื่นๆอาจจะมาเป็นมนุษย์ในสมัยที่โลกมีความเสื่อมหรืออะไรก็ได้ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับผู้ที่จะศึกษาในแง่ของทฤษฎีอย่างเดียวนะครับก็ถ้าให้ดูผลส้ม ปอกเปลือกออกมาแกะเปลือกก็จะสนใจแต่ที่เปลือกจะเอาเปลือกไปทำยานะครับไปทำเป็นอาหารแต่ก็จะไม่มีโอกาสที่จะเข้าไป ศึกษาลึกขึ้นนะครับว่าตัวผลส้มข้างในมันมีความหวานมีความเปรี้ยวมันมีเยื่อใยอาหารหรือมีเมล็ดที่สามารถนำไปปลูกเพื่อให้ได้ต้นส้มต้นใหม่นะครับแล้วก็ออกดอกออกผลได้อีกนะครับอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ขาดประโยชน์และเสียไป ทีนี้สำหรับผู้ที่อาศัยทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะครับให้เหมาะสมให้ควรแก่การนะครับก็คือ แกะเปลือกส้มแล้วเห็นประโยชน์ของเปลือกส้มนะครับศึกษาเพิ่มเติมนะครับดูผลส้มดูเห็นเยื่อใยของส้มกินส้มได้ลิ้มรสในรสของน้ำส้มได้ลิ้มรสในเยื่อของน้ำส้มนะครับเยื่อก็เป็นไฟเบอร์เข้าไปช่วยในเรื่องของการย่อยทำให้เราสามารถอิ่มได้นะครับแล้วก็เข้าไปในลึกๆอีกอาจจะไม่อยากกินตัวเนื้อส้มนะครับคั้นเป็นน้ำส้มกินได้นะครับหรือแม้กระทั่งว่าพอเข้าไปลึกกว่าเดิมอีกก็จะไปเจอเมล็ดส้มก็เอาเม็ดนั้นไปปลูกแล้วก็ได้ต้นใหม่ได้ดอกได้ผลนั้นใหม่ก็เอาส้มมากินอีกอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับทั้งทฤษฎีและปฏิบัติควบคู่กันไปนะครับเข้าสมาธิชั้นลึกถ้าไม่มีทฤษฎีก็อาจจะงงได้นะว่าต้องทำอะไรต้องดูจิตยังไงต้องวางจิตยังไงจะเห็นความเกิดดับยังไงหรือจะนั่งสมาธิไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ถ้าท่านอยากจะบรรลุธรรมด้วยตนเองอยากจะเป็นพุทธะอยากจะเป็นผู้รู้ก็ได้ไม่มีปัญหาเวลาระยะเวลาการเดินทางในระบบสมมุติใน simulation นี้ก็จะยาวหน่อยแต่ถ้าท่านเบื่อและอยากจะออกจาก simulation นี้เร็วๆอยากจะออกจากระบบสมมุติเร็วๆก็พยายามศึกษาเอาทฤษฎีมาประกบด้วยให้รู้ว่าเข้าไปในสมาธิชั้นลึกแต่ละชั้นนะครับต้องทำยังไงเอาทฤษฎีมาประกบนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านวันนี้ก็เท่านี้เพียงพอแล้วพบกันใหม่ครับ